สัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะครับเป็น EP ที่ 9 ของเลขยกกำลังนะครับ เรื่องสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ชื่อแปลกๆเนาะชื่อแปลกไหมนะเดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาของคำว่าสัญกรณ์วิทยาศาสตร์เป็นยังไง ให้นักเรียนสังเกตตัวเลขนี้ก่อน คุณครูมีเลข 2,000 ครับ 2,000 ถ้าคุณครูออกมาเขียนในรูปของ2คูณพันอย่างนี้ได้ไหม มีค่าเท่ากับ 2,000 ไหมครับ มีค่าเท่ากับ 2,000 เนาะทีนี้เราเรียนเรื่องเลขยกกำลังมาแล้วนะครับ คุณครูจะแปลง 1,000 เนี่ยให้อยู่ในรูปของเลข 10 คูณกัน 10 กี่ตัวคูณกันถึงจะกลายเป็น 1,000 10 ถ้าเอา 2 ตัวเนาะ10คูณ10 เป็น 100 มาคูณอีก 1 10 กลายเป็น 1,000 นะครับ10คูณ10 เป็น 100 100 มาคูณ 10 เป็น 1,000 มันใช้เลข 10 อยู่ 3 ตัว ดังนั้น 1,000 คุณครูจะเขียนเป็นเลข 13 ตัว ก็จะได้เป็น2คูณด้วย 10 ยกกำลัง 3 แบบนี้ ง่ายเนาะนะครับดูตัวอย่างต่อ ถ้าคุณครูเขียนเป็นเลข 40,000 40,000 ก็คือ 4 คูณกับ 10,000 ใช่ป่ะครับ เอ้ย 10,000 ต้อง 10,000 คอมมาต้องอยู่ตรงนี้ เท่ากับ ขอลบก่อน นี่ลบอันนี้ก่อนปื๊ด10,000 ต้องอย่างนี้นะครับ โอเค คุณครูจะเขียน 10,000 ให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลัง ทำยังไงนะ เป็น 4 คูณ 10 กี่ตัวคูณกันเป็น 10,000 เมื่อกี้ 13 ตัวคูณกันได้ 1,000 ใช่ไหมครับ 1,000 คูณ 10 ก็กลายเป็น 10,000 นะครับ เพราะฉะนั้นใช้ 10 อยู่ 4 ตัวก็คือ 10 ยกกำลัง 4 นั่นเองนะครับ ถ้าสังเกตแค่ 2 ตัวอย่างนี้นะ จะเห็นว่า 2 คูณพันก็คือ2คูณ10กำลัง 3 เลข 3 กับ 0 ตัวนี้เป็นสัมพันธ์กันไหมมี 0 3 ตัวคือ 1,000 ใช่ไหมครับ ก็เป็น 10กำลัง 3 แบบนี้เป็นต้น ถ้าเกิดเป็น 10,000 มี 0 อยู่ 4 ตัวก็เป็น 10 ยกกำลัง 4 เป็นต้น เป็นข้อสังเกตเบื้องต้นนะครับถ้าเกิดเป็น 50,000 บ้างอะ ถ้าเกิด 50,000 นะครับ 50,000 ถ้วนก็คือ 5 คูณกับ 10,000 แบบนี้ใช่ปะครับ พอมาเขียนในรูปของการคูณกัน ที่มีเลขยกกำลังก็จะเป็น 5 คูณ 10 ยกกำลังเท่าไหร่เอ่ย ยกกำลัง 4 นะครับ ถูกต้องนะ เลข 500,000 บ้างอะ 500,000 ปึ๊บปึ๊บเอาอย่างนี้เลยปึ๊บ 500,000 เท่ากับแน่นอนเขียนกระจายก็คือ 5 คูณกับ 100,000 พอครูจะยุบ 100,000 ให้เป็นเลขยกกำลังก็จะได้เป็น 5 คูณกับ 10 ยกกำลังเท่าไหร่เอ่ย 1 2 3 4 5 0 5 ตัวก็ 10 กำลัง 5 แบบนี้เป็นต้นเนาะนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดคุณครู เขียนย้อนกลับกันบ้าง คุณครูจะเขียนฟอร์มเลขคูณเลขยกกำลังแล้วให้นักเรียนตอบลองตอบเป็นตัวเลขปกติแบบนี้ดูเนาะเพราะฉะนั้นคุณครูเขียนไปนักเรียนก็ตอบไปด้วยเนาะนะครับ คุณครูเอา 6 คูณ 10 ยกกำลัง 4นักเรียนคิดว่าจะได้ผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่ 10กำลัง4ให้เราสังเกตอย่างเงี้ย6คูณ10กำลัง4คือมีเลข1แล้วก็0อีก4ตัว2 3 4 1 2 3คอมมานั่นมันคือ 10,000 นั่นเองนะใช่ป่ะนะครับเพราะฉะนั้น6คูณ 10,000 ก็ได้ 60,000 นี่นะครับแล้วถ้าเกิดคุณครูเป็นอย่างนี้บ้างเอาทศนิยม 6.2 คูณ 10 ยกกำลัง 4 เหมือนเดิมนี่แหละ จะได้คำตอบเป็นอะไร 6.2 คูณ 10กำลัง 4 เมื่อกี้ 6 คูณ 10กำลัง 4 มันคือ 60,000 ใช่ป่ะครับ 6.2 คูณ 10กำลัง 4 ก็คือ 6.2 คูณกับอีก 10,000 นั่นแหละนะครับเพราะ 10กำลัง 4 มีค่าเท่ากับ 10,000 6.2 คูณ 10,000 ก็ได้ 62,000 แบบนี้เป็นต้นนะครับทีนี้ตรงนี้คุณครูเขียนกระจายให้ดูต่อไปคุณครูจะไม่เขียนกระจายอย่างนี้แล้วนะคุณครูจะมีสัญลักษณ์วิทยาศาสตร์แบบนี้แล้วก็ เอาคำตอบเป็นจำนวนเลยเนาะเอาลองดู 6.8 คูณ 10 ยกกำลัง 4 นักเรียนคิดว่าจะตอบเป็นผลลัพธ์เท่าไหร่ ถูกต้องครับ 68,000 เอ้ย 68,000 คุณครูรีบก็เลยอ้าว ก็เลยเขียนคอมมาผิดที่ต้องมีเนี้ย6 8คอมมาแล้วก็0 0 0แบบนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดเจอเยอะๆอย่างนี้ล่ะ 6.845 คูณ 10 ยกกำลัง 7 เอาละทีนี้ คูณ 10กำลัง 7 เลยนะ ทำยังไงดีตอบยังไงดี นะฮะ คุณครูจะย้อนตรงนี้ให้ฟังก่อนข้อสังเกตเป็นเทคนิคในการสังเกตตรงนี้ ถ้า6คูณ10กำลัง4คุณครูก็เอาเลข6มาใช่ป่ะแล้วก็เติม0ไปกี่ตัว4ตัวกลายเป็น 60,000 6.2 คูณ 10กำลัง 4 คราวนี้ไม่ใช่เติม0แล้วเราคุณครูจะทำอย่างนี้ 6 6ถ้า6เฉยๆนะคูณ10กำลัง4มันคือ 60,000 เพราะฉะนั้น 6.2 คูณ 10 มันก็ต้องเป็น 62,000 ใช่ป่ะครับเพราะฉะนั้นคุณครูก็เติม หลังจุดทศนิยมนะครับให้ได้4หลักนะเพราะฉะนั้นเลข2ต้องเติมได้1หลักแล้วก็เติม0ไปอีกกี่ตัว3ตัวให้มันเป็นให้ครบ4หลักนี่ไงมีเลข2แล้วเติม0ไปอีก3ตัวมันก็ได้1 2 3 4นะครับตั้งแต่2เป็นต้นมาเนี่ยได้4หลักตามเลขชี้กำลังแบบนี้ 6.8 ก็เช่นเดียวกันนะครับนะเพราะฉะนั้นหลังทศนิยมตรงเป็น ลิ้นพันกันหลังทศนิยมตรงนี้เป็นต้นไปนะครับคุณครูจะเติมให้มันครบเพิ่มมูลค่ามันให้ครบ4หลักมี8เป็นหลักหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นเติม0อีก3ตัวก็ได้แบบนี้ไง 68,000 ดังนั้นข้อนี้ 6.845 คุณครูคูณ10กำลัง7เพราะฉะนั้นแสดงว่าครูต้องเพิ่มมูลค่าให้กับเลข6นะครับเป็นหลัก ล้านหรือ10ล้าน ไม่รู้แหละแต่เติมให้มันครบ7หลักนะครับนี่ไงมีจุดปุ๊บคุณครูเติมก่อน6 8เป็นหลักที่1 4เป็นหลักที่2 5เป็นหลักที่3แล้วเติมไปอีกกี่หลักอีกกี่ศูนย์3หลักละ4 5 6 7เติม0ไปอีก4ตัวนะครับก็ได้6 8 4 5 0 0 0 0เห็นไหมครับ หลังทศนิยมมาเติมให้มันครบ7หลักมี3หลักแล้วก็เติมนี่มี3หลักเป็นต้นเดิมทีอยู่แล้วเป็นต้นทุนอยู่แล้วแล้วก็เติม0เข้ามาอีก4ตัว ทำไมคุณครูลิ้นพันกันบ่อยจังเลยเนี่ย แล้วค่อยมาใส่คอมมาครับปึ๊บ1 2 3คอมมา1 2 3คอมมาสรุปคำตอบได้เป็น 68,450,000 แบบนี้เป็นต้นนะครับ เอาล่ะเพื่อเป็นการทบทวนความเข้าใจนะครับเดี๋ยวครูเขียนโจทย์ไปแล้วเรียนตอบช่วยคุณครูไปด้วยนะครับให้ดูตัวอย่างไปข้างๆแบบนี้เลยนะครับคุณครูเขียน 2,400 จะเขียนเป็นสัญกรณ์วิทยาศาสตร์แบบนี้นะครับต้องเขียนยังไงอ่ะ ถ้า 2,000 เฉยๆใช่ไหมครับมันคือ2คูณ10กำลัง3ถ้า 2,400 ก็ต้องเป็น 2.4 คูณ10ยกกำลัง3แบบนี้แบบนี้แบบนี้นี่คล้ายๆคล้ายๆกับอะไรคล้ายๆกับพวกนี้คล้ายๆกัน นะคะ ไปต่อ 45,000 บ้าง เท่ากับ ทำไงเอ่ย คุณครูก็จะได้ 4.5 นี่เอาตรงนี้เอาตรงนี้ 4.5 มาเขียนใส่ตรงนี้นะครับ แล้วยังไง แล้วยังไง แล้วยังไงดีแล้วยังไงดี คูณ10เท่าไหร่เอ่ย ยกกำลังเท่าไหร่ยกกำลัง3ไหม ไม่นะฮะให้สังเกตอย่างนี้คุณครูจะใส่จุดตรงหลังเลข4นี้ใช่ป่ะพอใส่จุดหลังเลข4ปุ๊บ มีกี่หลัก มีอยู่4หลักอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะเป็น10ยกกำลัง4นะครับเพื่อให้เลข4ข้างหน้าเนี่ยมีค่าเป็น 40,000นะครับนี่ครับใช่ไหมฮะ ต่อเอา 96,000 96,000 คุณครูจะใส่จุดหลังเลข9ให้กลายเป็น 9.6 แบบนี้นะครับคูณอะไรเอ่ย10ยกกำลังเท่าไหร่ 10,000 กี่ละ10กำลัง4ถูกต้องครับใส่จุดหลังเลข9ปุ๊บมันจะนับ1 2 3 4มี4หลักอยู่หลังทศนิยมก็เป็นกำลัง4แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามองตรงนี้ก็เป็น 9.6 คูณ10กำลัง4หมายความว่ากำลังเพิ่มมูลค่าให้ 9.6 เนี่ยให้กลายไปเป็น 90,000 ให้ได้นะครับ เอาตัวเลขนี้บ้าง4 7 2 0 0 0 472,000 เอามาเขียนเป็นสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ 4.72 คูณ 10 ยกกำลังเท่าไหร่เอ่ย จุดใส่ตรงนี้ 1 2 3 4 5กำลัง 5 ถูกต้องครับนะฮะ เอา 7 9 2 0 0 0 0 7,920,000 คุณครูเขียนเป็น 7.92 ดีมากครับตอบตามดีมาก เอาจุดใส่ตรงนี้หลังเลข7ใช่ป่ะครับเพราะฉะนั้นหลังจุดที่เราใส่มี6หลักก็เป็น10ยกกำลัง6แบบนี้เป็นต้นนะครับ ก่อนจะทำต่อให้สังเกตตรงนี้ครับว่าที่คุณครูเขียนมาทั้งหมดเห็นไหมครับตัวตั้งต้นที่เอามาตั้งคูณนี้ตัวตั้งต้นนี้จะเป็นเลขที่ไม่เกินอะไรเอ่ยไม่เกิน10ทั้งหมดเลยนะครับไม่เกิน10เลยนะครับไม่เกิน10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 แล้วค่อยมาคูณด้วย10ยกกำลังอะไรก็ว่ากันไปนะครับตามจำนวนที่โจทย์เขาให้มา สัญลักษณ์แบบนี้แหละครับที่เราจะเรียกว่าสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะครับในระหว่างทางที่สอนมาเนี่ยคุณครูก็ เปรยๆเผลอพูดไปแล้วบ้างว่าเหล่านี้นะครับเหล่านี้เนี่ยที่คูณกันอยู่เนี่ยคือสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นั่นเองนะครับ เอามาทำกันต่อคราวนี้ครูจะให้สัญกรณ์วิทยาศาสตร์บ้างแล้วนักเรียนตอบเป็นจำนวนเต็มๆเช่น 5.1 คูณ 10 ยกกำลัง 3 ตอบดูซิจะได้เท่าไหร่10กำลัง 3 คือ 10 3 ตัวคูณกันหรือมีเลข0 3 ตัวนั่นเองนะครับก็คือ 1,000 เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ 5,000 กับอีก 100 10กำลัง 3 คือ 1,000 1,000 คูณ 5 ก็ต้องได้ 5,000 เพราะฉะนั้น 5.1 ก็คือ 5,100 นั่นเอง 6.24 คูณ 10 ยกกำลัง 4 10กำลัง 4 คือ 10,000 ใช่ป่ะครับเพราะงั้นคูณ 6 ก็ต้องเป็น 60,000 ก็ได้เป็น 62,400 แบบนี้เป็นต้นนะครับนี่เทคนิคการดูของเรา 7.11 คูณ 10 ยกกำลัง 7 711 คูณ 10 ยกกำลัง 7คราวนี้ทำไมคุณครูโดดไปไกลจังเลยครับทำยังไงดีล่ะครับเนี่ยนะฮะ เราก็ไปนั่งนับดูก็ได้ถ้าเกิดไม่คล่องเนาะเราก็ไปนั่งดู10 0 7 ตัวเนี่ยมันคืออะไรมันคือหลัก 10 ล้าน0 7 ตัวหรือ 10กำลัง 7เนี่ยนะครับ10กำลัง 7 ก็คือมีเลข 1 แล้วก็0อีก 7 ตัวคือหลัก 10 ล้านเพราะมาคูณนี้ก็ต้องเป็น70 ล้านใช่ป่ะครับต้องเป็น70 กว่าล้านนะครับ แต่อีกเทคนิคนึงของคุณครูก็คือนี่พอคุณครูมีเลข 7.11 ใช่ป่ะคุณครูจะทำหลังจุดทศนิยมเนี่ยให้มันครบตามหน่วยเลขชี้กำลังนะครับให้ครบ 7 หลักเพราะฉะนั้นครูจะมีนี้7แล้วก็ ทำหลังทศนิยมให้ครบ 7 หลักมี 1 มี 1 2 หลักแล้วนะ หลักที่ 3 หลักที่ 4 หลักที่ 5 หลักที่ 6 หลักที่ 7 แล้วครูค่อยมาใส่คอมมาครับ1 2 3คอมมา1 2 3คอมมาเห็นไหมครับได้คำตอบเป็น71 ล้านกับอีก1 แสนตรงกับที่เราคิดตอนแรกไหมนะครับที่คุณครูบอกว่า10กำลัง 7 ก็คือหลัก 10 ล้านใช่ป่ะครับ เพราะฉะนั้นคูณกับ 7 ก็ต้องเป็น70 กว่าล้านก็คือ71 ล้านนั่นเองนะครับ แบบนี้เป็นต้นเหล่านี้คือจากจำนวนมากๆเห็นไหมครับจากพันจากหมื่นจากแสนนะครับเขียนในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ได้แบบนี้นะครับหรือ ทางนี้เห็นเป็นล้านเป็นแสนเป็นล้านเลยเรียนเขียนในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์หรือแม้แต่สัญกรณ์วิทยาศาสตร์ทำให้เป็นจำนวนเดิมปกติของเรานะครับย้ำอีกครั้งว่าสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ก็คือจากจำนวนไม่ใช่สัญกรณ์วิทยาศาสตร์คือการเขียนในรูปของจำนวนที่ไม่เกิน10นะครับมากกว่า0นะแต่ไม่เกิน10ไม่เกิน10นะครับไม่เกิน10แล้วก็คูณด้วย10ยกกำลัง สักอย่างหนึ่งแบบนี้เรียกว่าสัญกรณ์วิทยาศาสตร์อันนี้คือตัวอย่างของจำนวนมากๆกลายมาเป็นสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ต่อไปจำนวนน้อยๆมาเป็นสัญกรณ์วิทยาศาสตร์บ้างโอ้โห12 นาทีแล้วเหรอ ไม่เป็นไรอันข้างหลังเนี่ยง่ายอันเนี้ยชุดนี้ ง่ายเหมือนกันนะครับ 0.006 จะเขียนในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นี่คือจำนวนน้อยนะครับจำนวนมันก็ในเมื่อมันแบบไม่ถึง1อ่ะมัน0 จุดนี้เองนะครับมันน้อยถือว่าน้อยมากๆเลย จะทำในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์เอาวิธีแบบตั้งต้นปกติก่อน ให้ดูก่อนเลยว่าปกติถ้าเกิดเจออย่างเงี้ยทศนิยมอย่างเงี้ยมันคือ3ตำแหน่งเนาะก็คือ6ส่วน 1,000 เพราะเป็นทศนิยม3ตำแหน่งนะครับมีเลข0 3 3ตำแหน่งก็มีเลข0 3ตัวอย่างนี้6ส่วน 1,000 6ส่วน 1,000 เขียนในรูปเลขกำลังก็เป็น6ส่วน10ยกกำลังเท่าไหร่นะยกกำลัง3นะเป็นเศษส่วนทำไงเอ่ยดีนะทำให้10กำลัง3ขึ้นมาอยู่ข้างบน6คูณ10จากกำลัง3พอขึ้นมาข้างบนกลายเป็นลบ3แบบนี้ครับ ได้แล้วสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ไหมสัญกรณ์วิทยาศาสตร์เอาอีกหน่อยเอาเยอะๆอีกหน่อย 0.0007 อย่างนี้ละ4หลักบ้าง4ตำแหน่งคุณก็ได้เป็น7ส่วน4ตำแหน่งก็0 4ตัว1 2 3 4 10,000 7ส่วน 10,000 ทำเป็นยกกำลังก็เป็น7ส่วน10ยกกำลัง4นี่มี0 4ตัวก็10ยกกำลัง4ทำมาเป็นสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ก็เป็น7คูณ10ยกกำลังจาก4จาก10กำลัง4ธรรมดายกขึ้นมาก็กลายเป็นกำลังติดลบ4แบบนี้ นะครับ อันนี้ยังง่ายอยู่มาดูอันนี้ 0.00672เริ่มเยอะขึ้นมาแบบนี้แล้วทำยังไงดีลองทำคล้ายๆกันดูสิทำไมคุณครูเขียนเอียงอะ นักเรียนว่าคุณครูเขียนเอียงไหม เอียงอยู่เนาะ <laughs> คุณครูขอโทษเพราะว่าคุณครูแบบมองกระดาษบ้างมองจอบ้างนะมันก็เลยเอียงไม่เป็นไรเนาะดูออกอยู่เนาะมาต่อตรงนี้ครับ6 7 0.00672คุณครูเขียน672หรือ672ส่วนด้วยจำนวนตำแหน่งคืออะไร1 2 3 4 5 5ตำแหน่งเลข1แล้วก็0 5ตัว ครบโอเค 100,000ใส่คอมมาสักหน่อยอะจะได้อ่านจำนวนได้ถูกต้อง 100,672ส่วนด้วย 100,000 ก็คือ672ส่วนด้วย10กำลัง5เท่ากับ672คูณ10กำลังลบ5ได้ยังสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ เหมือนจะได้นะแต่ยังไม่ใช่สัญกรณ์วิทยาศาสตร์เพราะว่ามันเกิน10มันเกิน10ครับสัญกรณ์วิทยาศาสตร์เราห้ามเกิน10ตัวนี้มันเป็นร้อยแล้วทำไงดีเราก็แปลงตัวนี้ให้เป็นสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ต่างหาก คุณยิ่งแบบเวลาผ่านไปเร็วคุณครูก็จะแบบพูดเร็วขึ้นนักเรียน ครูจะแปลง672ให้กลายเป็น 6.72 หลักต้องการให้เป็นมีมูลค่าเป็นร้อยใช่ป่ะก็คือคูณ100คือ10กำลัง2นั่นเองนะครับจาก672กลายเป็น 6.72 คูณ10กำลัง2แต่อย่าลืมว่าเมื่อกี้เรายังมีคูณ10กำลังลบ5อยู่เหมือนเดิมนะครับ นี่ มีฐานเป็น10เหมือนกันอยู่ตรงนี้เราก็ยุบกำลังโดยการเอาเลขกำลังมารวมกันนะครับก็จะได้เป็น 6.72 คูณ10ยกกำลังเท่าไหร่เอ่ย ฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมารวมกันหรือมาบวกกันก็คือ2บวกกับลบ5ได้ ลบ3ได้ละได้สัญกรณ์วิทยาศาสตร์ละแต่จะมาทำแบบนี้ทุกข้อก็ไม่ได้นักเรียนเรามาใช้เทคนิคกันดีกว่า เอาเทคนิคไปใช้เลยโอ้ my god 15 นาทีละ เอาดูตรงนี้ครับทศนิยม3ตำแหน่งคุณครูจะ ย้ายจุดปุ๊บให้มาอยู่หลังเลข6นะครับให้เป็นแบบ ตัวเลขปกติไม่เกิน10ไงไหมพอย้ายจุดมาปุ๊บมาอยู่หลังเลข6ย้าย เขียนเลยแล้วกันปึ๊บมานี่ มีอยู่3หลักใช่ปะครับ มันก็เลยได้เลข6เฉยๆแต่คูณ10เราต้องลดมูลค่ามันก็คือทำเป็นกำลังติดลบเป็นลบ3อันนี้เหมือนกันครับถ้าครูย้ายจุดมาปุ๊บให้มาอยู่หลังเลข7ข้ามมากี่หลักข้ามมา4หลักเพราะฉะนั้นเราจะได้เลข7คูณ10กำลังลบ4นะลบตรงนี้เลข4ตรงนี้ตามจำนวนหลักที่เราข้ามมามาดูตรงนี้ อันนี้จะพอทำเป็นปุ๊บจะง่ายเลยทีนี้ ย้ายมาอยู่หลังเลข6เพื่อให้หลักตัวตั้งต้นไม่เกิน10ก็คือ 6.72 เนี่ย 6.72 เราข้ามมากี่หลักเส้นสีแดงข้ามมากี่หลัก1หลัก2หลัก3หลักก็เลยได้เป็น10กำลังลบ3ง่ายไหมนี่ถ้าใช้เทคนิคตรงนี้นะมันจะง่ายขึ้นเร็วมากนะครับง่ายขึ้นเยอะมากเลยนะฮะมาดูลองใช้เทคนิคนี้มาตอบคำถามตรงนี้นะ ไม่เอาแล้ววิธีเต็มๆเอาวิธีเทคนิคลัดของเราเนี่ยกระชับกระชับได้ตอบไวๆเนาะนะเอาโจทย์นี้ อะไรดีล่ะเอาย้ำอีกครั้ง 0.006 อ้าวย้ำอีกสักรอบดูสิ 0.006 อันนี้ปิดไว้ปิดได้ไหมปิดไว้ <laughs> ใช้เทคนิคว่าไงนะย้ายจุดให้มาอยู่หลังเลข6เพื่อให้เป็นตัวตั้งต้นให้เป็นเลข ไม่เกิน10ได้เลข6คูณ10ยกกำลังติดลบไว้ก่อน ข้ามมากี่หลักข้ามมา3หลักก็ลบ3แบบนี้ อ้าวจะคุณจะเปลี่ยนปากกาทำไมเนี่ย 0.0007 เท่ากับ ย้ายจุดให้มาอยู่หลังเลข7เพื่อให้ตัวตั้งต้นของเราคือเลข7มันไม่เกิน10นี่ไงคูณกับ10กำลังติดลบเท่าไหร่เอ่ยข้ามมา1 2 3 4ข้ามมา4หลักก็เป็นลบ4นี่จ้ะแบบนี้ 0.00672 เท่ากับ คุณครูจะย้ายจุดแล้วนะ ย้ายจุดให้มาอยู่หลังเลข6ข้ามมากี่หลัก ข้ามมา3หลักเด้อ 6.72 คูณ10กำลังลบ3นี่ไง นะอ่ะ 0.00032 ลองตอบดูครูต้องเลื่อนจุดมาหลังเลขอะไรเอ่ย ถูกต้องครับมาหลังเลข3เพื่อให้มันได้ เที่ยววางเที่ยว <laughs> เที่ยววางเที่ยวหยิบเที่ยววางเที่ยวหยิบ 3.2 เนี่ยเลื่อนจุดมาหลังเลข3เพื่อให้มันได้ 3.2 แล้วเรามาคูณเลข10ยกกำลังติดลบลบเท่าไหร่เอ่ยข้ามมากี่หลัก1 2 3 4ก็กำลังลบ4แบบนี้ไง ง่ายเนาะง่ายแม้ใช้เทคนิคปุ๊บง่ายปั๊บเลยอ่ะสุดท้าย 0.00000965 เอาอย่างนี้แล้วกันนี่ ถ้าข้อนี้ได้เองเนี่ยถือว่าแบบเก่งมาก ให้เวลาทำ5วิ มีคนทำได้จริงด้วยนะ5วิมีคนตอบได้ด้วยเยี่ยมมากครับ คือย้ายจุดมาหลังเลข9นะครับ ก็จะได้เป็นอันนี้ก่อน 9.65 คูณ 10 ยกกำลังเท่าไหร่1 2 3 4 5 6 ข้ามมา6หลักก็เป็น10กำลังลบ6นี่จ้ะ เรียบร้อยใช้เทคนิคนี้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ จากเลขปกติให้กลายมาเป็น สัญกรณ์วิทยาศาสตร์ไหมครับตัวเลขตั้งต้นของพวกเราตัวนี้ไม่เกิน10เลยแบบนี้เรียกว่าสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ได้แล้วนะครับขอปิดท้ายอีกนิดนึงก็คือว่าถ้าคุณครูมีสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นักเรียนจะสามารถแปลงให้เป็นจำนวนปกติแบบนี้ได้หรือไม่คุณครูเชื่อมั่นเหลือเกินว่านักเรียนจะทำได้ <laughs> ครูเชื่อมั่นในนักเรียนนะคุณครูเชื่อมั่นในนักเรียนก็อยากให้นักเรียนเชื่อมั่นในตนเองด้วยนะจ๊ะ มาเลย เอาอันนี้ก่อนเลย6คูณ10กำลังลบ3ทำยังไงดีสังเกตว่ากำลังติดลบแสดงว่ามูลค่ามันต้องลดลงเพราะจาก6ปกติมูลค่ามันต้องลดลงคำว่าลดลงนี้ก็คือ 0.000 อะไรก็ว่ากันไปนะครับเทคนิคของคุณครูมีอยู่ว่าคุณครูก็จะ ทำให้เลข6เป็นทศนิยม3ตำแหน่งนะครับเพราะฉะนั้น6 3ตำแหน่งปึ๊บปึ๊บเติม0ไปข้างหน้าแล้วใส่จุดอย่างนี้ครับ จะกลายเป็น3ตำแหน่งแล้วก็ใส่0ทำไมได้3ตำแหน่งนี้เพราะเลขชี้กำลังบอกว่าลบ3อยู่เพราะให้เลข6ตรงนี้เป็นตำแหน่งที่3ถ้าเป็น7คูณ10กำลังลบ4คุณครูก็ทำให้7เป็นตำแหน่งที่4ใช่ไหมครับทศนิยมตำแหน่ง4 7แล้วก็เติม0ไปข้างหน้า นี่ตำแหน่งนี้แล้วก็ใส่จุดปุ๊บ7ก็จะเป็นตำแหน่งที่4แล้วนะครับเราก็เติม0เข้าไปเสร็จ 6.72 คูณ10กำลังลบ3คุณครูจะเลื่อนจุดอีกครับลดมูลค่ามันใช่ไหมครับลดมูลค่าแสดงว่าจุดมันต้องขยับไปข้างหน้า นะเพื่อจะเติมศูนย์เข้ามาแล้ว เลข6ให้เป็นทศนิยมตำแหน่งที่3 6 0 0ใช่ไหมครับตำแหน่งที่3ใส่จุดเติม0แต่ว่าหลังเลข6มี72ด้วยใช่ป่ะก็เติม72เป็นตำแหน่ง4กับตำแหน่ง5ลงไปอีก จุดเข้มๆหน่อย เชื่อว่าหลายคนยังงงตรงนี้อยู่ไม่เป็นไรนักเรียนไม่เป็นไรค่อยๆทำไป ค่อยๆทำไปไปดูตัวอย่างต่อ 8.92 คูณ 10กำลังลบ4เดี๋ยวนะเพราะคุณครูต้องมีกำลังลบ4ใช่ไหมคุณครูต้องทำ8ให้เป็นตำแหน่งที่4คุณครูอาจจะเขียนนี้ก่อนเลย892ไอ้8ตัวนี้ต้องเป็นตำแหน่งที่4นะครับเลข8เนี่ยตัวตั้งต้นของเราต้องเป็นตำแหน่งที่4เพราะฉะนั้นครูต้องเติมเลข0ไป1อันยังไม่พอนะเนี่ยถ้าเติมแค่นี้มันจะเป็นตำแหน่ง2ต้องเติมไปอีก นี่ครับ แล้วใส่จุดตรงนี้ครับ มันจะได้เลข 8 เป็นตำแหน่งที่ 4 พอดี แล้วก็เติม0ไปข้างหน้าเป็น 0.000892 แบบนี้นะฮะ ขออีกหนึ่งตัวอย่างสุดท้าย ดีไหม ยังก่อน ขอเลื่อนเช็คก่อน เลื่อนเช็ค ขอกลับมาเช็คตรงนี้ก่อน เช็คจากเทคนิคของหน้าเมื่อกี้นะครับ ใครฟังไม่ทันนักเรียนกดไปประมาณ 4 นาที ย้อนกลับไปประมาณ 4 นาที นี่ ถ้าครูมี 0.006 ทำยังไงนะให้เป็นสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ ครูก็ต้องขยับจุดตรงนี้มาหลังเลข 6 มันจะได้6ถ้วนใช่ป่ะ แล้วก็ข้ามมากี่หลัก ข้ามมา 3 หลักก็ 10กำลัง3ลบ3ตรง เลื่อนจุดมาหลังเลข 7 ข้ามมา 4 หลัก เพราะนั้นก็เป็น 10กำลังลบ4ถูก เลื่อนจุดมาหลังเลข 6 เลื่อนจุดมาหลังเลข 6 ข้ามมา 3 หลักได้ 10กำลังลบ3ถูก เลื่อนจุดมาหลังเลข 8 ข้ามมากี่หลัก 1 2 3 4 4 หลักได้ 10กำลังลบ4ถูกแหมใครฟังไม่ทันนักเรียนย้อนกลับไปประมาณ 6 นาที ไปฟังเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้อีกหนึ่งครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นขอตัวอย่างสุดท้ายของคลิปนี้ก็คือ 7.023 คูณ 10 ยกกำลังลบ 4 คุณครูก็ทำ7ให้เป็นตำแหน่งที่ 4 ใช่ไหมเขียนนี้มาก่อนเลย 7 0 2 3 ไอ้7เนี่ยต้องเป็นตำแหน่งที่ 4 เพราะฉะนั้นคุณครูต้องเติมเลขเข้าไป 3 ตัว เลข0ไป 3 ตัว ใส่จุดเติม 0 ได้ละ7เป็นตำแหน่งที่ 4 ลองเช็คย้อนกลับ ท่านครูเลื่อนจุดมาหลังเลข 7ปุ๊บ ก็จะได้ 7.023 ใช่ไหมครับ คูณกับ 10กำลังเท่าไหร่เอ่ย ข้ามมากี่หลัก 1 2 3 4 นับหนึ่งนี้นะ 1 2 3 4 เพราะนั้นก็ติดกำลังลบ4เห็นไหมครับ พอเรามาเช็คคำตอบปุ๊บ มันได้ตรงกันกับโจทย์ที่เขาตั้งไว้ให้เลย แสดงว่าเราทำถูก คลิปนี้ก็จะยาวนานหน่อยนะครับ 23-24 นาทีนะครับ เนื่องจากว่าคุณครูรวบ 2 หัวข้อ 2 บทเลยนะเนี่ย มาไว้2 คาบเลยเนี่ยมาไว้ในคลิปเดียวนะครับ ก็คือการทำสัญกรณ์วิทยาศาสตร์จากจำนวนมากๆให้เป็นสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ แล้วก็จากจำนวนน้อยๆให้มาเป็นสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ ตอนนี้เรายังเหลืออีกตะลุยโจทย์อีกสักนิดนึง แต่ไม่เอาละ พอละ มันนานเกินไปแล้ว เรียนไม่ไหวแล้ว คุณครูก็สอนไม่ไหวแล้วนักเรียน เอาแค่นี้ก่อนนะครับ หมดแล้วนะครับสำหรับซีรีส์เรื่องเลขยกกำลัง 9 EP นะครับ ก็จะมีแบบทดสอบใต้คลิปนะครับ ก็เช่นเดิมคลิกเข้าไปทำนะครับ เพื่อทดสอบความเข้าใจของตนเองว่า เราเรียนมาตั้ง 20 กว่านาทีเนี่ย เข้าใจมากน้อยแค่ไหนน่าลองประเมินตนเองนะครับทำด้วยตนเองอยู่ที่บ้านนะครับ หรือที่ว่างที่โรงเรียนบนรถก็ได้นะครับทำได้หมดเลย แต่ขอให้นักเรียนซื่อสัตย์นะครับว่าทำด้วยตนเอง ปรึกษาเพื่อนได้ไหมปรึกษาได้ครับ ปรึกษาพ่อแม่ได้ไหมได้ครับ ปรึกษาพี่ที่สนิทได้ไหมได้ครับ ให้คนอื่นสอนได้ไหมได้ครับ แต่ควรจะทำด้วยตนเองด้วยนะครับ มีส่วนร่วมในการทำด้วยตนเองเพื่อ ให้ได้ความรู้นะครับโอเคสำหรับ 24 นาทีกับอีก 40 วินาทีก็ขอให้ท่านโชคดีในการเรียนรู้นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ